ไปนะ มานะ มานะ ไป นะ เที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
เมืองไทยเรานี่เป็นที่หนักนะในน้ำมีป่าในนามีข้าวทำมาหากินเป็นดินของเราลูกเรือข้างเย้าอยู่ร่วมกันไป
ดีใจใช่ไหม อะไรก็สมใจ ไปเที่ยวกันไหมให้ทั่วถิ่นแดนไทย
กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะสัปดาห์นี้ทั่วถิ่นแดนไทยจะพาคุณผู้ชมไปต้อนรับหน้าหนาวกันบนดอยแม่สลอง
เวลาเธอท้อ อะไรไม่สมใจ มามาเราไปเที่ยวกัน
จังหวัดเชียงราย ไปชิมชาท่ามกลางอากาศเย็นสบาย ในหมู่บ้านที่มีทิวเขาสีเขียวขจีโอบล้อมค่ะ จากตัวเมืองเชียงรายเรามุ่งตรงเข้าทางหลวงหมายเลขหนึ่งไปยังอำเภอแม่จัน จากนั้นเลี้ยวซ้ายไปตามทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดเก้าแม่จันท่าตอน บริเวณหลักกิโลเมตรที่แปดห้าหก ก่อนเข้าตัวอำเภอแม่จัน ตรงไปถึงสามแยกกิ่วสไต หลักกิโลเมตรที่ห้าสิบห้า เลี้ยวขวาไปตามเส้นทาง ขึ้นดอยไปอีกประมาณสิบห้ากิโลเมตร ก็จะถึงดอยแม่สลองแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการทั่วถิ่นแดนไทย ที่แฟรี่อยู่ที่นี่ตั้งอยู่บนความสูงเหนือระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อย เมตรค่ะ ก็คือที่หมู่บ้านสันติคีรีบนดอยแม่สลอง จังหวัดเชียงรายกับเจ้า จะพาคุณผู้ชมไปเรียนรู้ประวัติความเป็นมาที่ยาวนานบนดอยแม่สลองแห่งนี้ มีผู้คนมากมายหลากหลายเชื้อชาติ อาศัยอยู่ที่นี่หลากหลายศาสนาด้วยนะคะ ที่สำคัญที่นี่นั้นยังมีไร่ชากว่าพันไร่ค่ะ เป็นชาอะไรนั้นต้องติดตามกันนะคะ ขออุบไว้ก่อนค่ะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปแอวกันเลยกับเจ้า
ดอยแม่สลองมีผู้คนหลากหลายเชื้อชาติอยู่รวมกัน นับได้ถึงเจ็ดเชื้อชาติเลย มีทั้งชาวไทยเชื้อสายจีน ชาวไทยภูเขาเผ่าอาข่า เผ่ามูเซอร์ แล้วก็อีกหลายเผ่า นับถือศาสนาพุทธ คริสต์ อิสลามแตกต่างกันไป แต่อยู่รวมกันบนดอยเดียวนี้ค่ะ บรรยากาศตลาดเช้าที่นี่ก็เลยเหมือนตลาดรวมมิตร ทั้งคนซื้อคนขาย มีรูปลักษณ์หน้าตา เสื้อผ้าคละกันหลากหลายเชื้อชาติค่ะ
สิบบาทนะฮะอ่ะเอานี้ถุงหนึ่งค่ะมะคือห้าบาทค่ะมะคือห้าบาท <laughs> ห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ
เอ๊ะ แล้วนั่นกระบอกอะไรคะแฟรี่
ว้ายคุณผู้ชมคะแหมตอนแรกอยากจะทานข้าวหลามค่ะเปิดข้าวหลามมาปุ๊บได้ยินเลยค่ะได้ยินเสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายโอ้โหไม่ใช่ขบวนสุดท้ายแล้วค่ะในนี้เนี่ยหลายขบวนเลยค่ะคุณผู้ชม
ที่นี่มีข้าวของหลากหลายให้เดินดูกันไปเรื่อยๆช็อปกันไปเพลินๆนะคะ
เต้าจระเข้
เผลอแป๊บเดียว แฟรี่ก็แอบไปเปลี่ยนชุดเป็นสาวมวยแล้วค่ะ บอกว่าจะพาเราไปรื้อฟื้นประวัติศาสตร์ความเป็นมาของชาวจีน ที่อพยพเข้ามาอยู่บนดอยแม่สลอง เรื่องของเรื่องมันก็น่าสนใจตรงที่หมู่บ้านสันติคีรีแห่งนี้ มีชาวจีนอาศัยอยู่มากกว่า หกร้อย ครัวเรือน รวมกว่า เจ็ดพัน คน แค่หมู่บ้านเดียวนี่ก็มีประชากรจำนวนเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรที่อาศัยอยู่บนดอยทั้งหมดแล้วล่ะค่ะ
นี่ฮาวไปสถานที่แห่งไหนก็ต้องแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่นั้นค่ะ ตอนนี้แฟรี่มาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์วีรชน อดีตทหารจีนคณะชาติค่ะ มาเรียนรู้ถึงประวัติความเป็นมาของดอยแม่สลองแห่งนี้กัน นัดกับเจ้าหน้าที่เขาไว้แล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ อ้าว อยู่นี่ค่ะ พี่เจอนั่นเองนี่ฮา
นี่ฮาว
ว ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยจัดตั้งขึ้นมามีจุดประสงค์อะไรบ้างคะ
พิพิธภัณฑ์นี้ก็เพื่อรำลึกถึงบรรพชนของเราค่ะ เมื่อสมัยก่อนที่เขาอพยพมาจากจีนแดงแล้วมาอยู่ที่นี่ค่ะ ประมาณ สี่พัน คนนะคะ
สี่พัน คนในยุคนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ประมาณปีอะไรคะ
สองห้าศูนย์สอง ค่ะ
ตอนนี้จำนวนประชากรของผู้คนที่อพยพมาเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะ
ประมาณสองแสน ค่ะ
สองแสน คนโอ้อย่างนี้พี่เจนนี่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ค่ะ อันนี้รุ่นที่สองค่ะ
รุ่นที่สอง
รุ่นลูก
ในอดีตพรรคคอมมิวนิสต์และพรรคก๊กมินตั๋งที่เป็นพรรคการเมืองแนวอนุรักษ์นิยมของจีน เกิดความขัดแย้งเรื่องการปกครอง จึงทำให้มีการสู้รบกัน ในช่วงแรกพรรคคอมมิวนิสต์เป็นฝ่ายชนะ ทำให้พรรคก๊กมินตั๋งถอยร่นกำลังมาอยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนของจีน พม่า และเข้ามาอยู่ทางเหนือของประเทศไทยค่ะ
อันนี้คือผู้นำทหารของเราเนี่ยเข้ามาที่ไทยเมื่อปีสองห้าศูนย์สอง
อืม อ๋อ
ชื่อนายพลต้วนชีหวน อันนี้เป็นผู้นำกองกองพลห้าของเรา
อืม
ส่วนคนนี้ชื่อนายพลหลี่เหวินห้วน เป็นผู้นำกอง
มีหัวหุ้น
กองกำลังสามที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ การที่คนจีนได้อยู่ที่นี่ก็เพราะว่าเขาสองท่านได้นำกองกำลังของเราเนี่ยกองพลเก้าสิบสามเนี่ยไปช่วยไทยขับไล่พวกคอมมิวนิสต์สมัยก่อนนะคะ
อืม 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 อืม
แฟรี่เห็นไหมคะ อีกหนึ่งท่านที่มีความสำคัญที่สุดเลย
อ๋อใครคะเนี่ย
พลเอกเกียงศักดิ์ชมนันท์ในสมัยก่อนนะคะ
อ๋อเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีในสมัยนั้นด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วมีความสำคัญยังไงคะ
เพราะว่าท่านมีความสนิทสนมกับนายพลต้วน และได้ขอให้นายพลต้วนส่งกองกำลังเนี่ยไปช่วยขับไล่คอมมิวนิสต์
อืม
เพราะพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านให้ความกรุณามาเยี่ยมทหารของเราที่บาดเจ็บเมื่อขับไล่คอมมิวนิสต์ปีสองสี่ที่โรงพยาบาลชั่วคราวของเขาค้อเขาย่า
อ๋อ
คนจีนเรานะรักในหลวงมากนะจะบอกให้
อ๋อ
อืม ครบหกสิบพรรษานี่ใส่เสื้อเหลืองกันเต็มเลย
อ๋อ
ได้ยินพี่เจนพูดอย่างนี้แล้ว
อืม
ยิ่งทำให้รู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยจริงๆค่ะ พี่เจนพาเดินชมไปเรื่อยๆ จนผ่านไปถึงห้องจัดแสดงที่สองค่ะ
พี่เจนคะในห้องนี้ดูเหมือนเป็นป้ายบรรพชนใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าที่สังเกตเห็นเนี่ยจะมีป้ายบรรพชนสองสีด้วยกันก็คือมีสีแดงกับด้านบนเนี่ยจะเป็นสีออกเหลืองเหลืองส้มๆอ๋อมีความแตกต่างกันยังไงคะ
ใช่ค่ะ ก็เหลืองๆส้มๆแล้วนี่ไตลำบากหน่อยค่ะไตในสนามรบสีแดงแถวข้างบนเนี่ยค่ะแก่ไตป่วยไตไตบนเตียงแถวล่างนี่ก็คือสู้รบไตก็มีแต่ว่าเขาไม่มีลูกหลานมาทำให้แล้วก็พิพิธภัณฑ์นี้ก็เลยทำบริจาคให้เขาเฉพาะรุ่นแรกเท่านั้นนะคะ
อ๋อ อ๋อ
แต่ผู้หญิงนี่เขาไม่ให้มาไว้นะคะ
มีแต่ผู้ชายเหรอคะ
รุ่นแรกก็ไม่มีสิทธิ์ค่ะต้องผู้ชายเท่านั้นป้ายใหญ่ๆนี่เป็นป้ายบอกว่าป้ายพวกนี้เป็นป้ายวีรชนนะคะด้านขวามือนั้นเป็นป้ายของนายพลต้วนซ้ายมือนี่ก็คือนายพลลีแล้วก็ส่วนนายพลหลิวนี่ก็เป็นรองของนายพลลีอีกทีค่ะ
เห็นด้านหลังค่ะมีภาษาจีนอยู่สี่คำด้วยกันมีความสำคัญแล้วก็มีความหมายยังไงคะพี่เจิน
ค่ะคำสี่คำนี่ก็อ่านว่าจริงจงเป้ากัวก็คือว่าตอบแทนพระคุณของแผ่นดินด้วยกำลังอย่างซื่อสัตย์เพราะว่าในหลวงให้เขาอยู่ไงคะให้เขาอาศัยเขาก็ต้องตอบแทนด้วยกำลังตัวเองเพราะว่าไม่มีเงินตราไปตอบแทนเขาเอาชีวิตและกำลังตัวเองไปตอบแทนแทน
อืม อืม จินจงเป้ากัว
อื
อืมตอบแทนพระคุณของแผ่นดินด้วยกำลังอย่างซื่อสัตย์ค่ะ
ม
ส่วนในห้องสุดท้ายได้จัดแสดงภาพถ่ายเกี่ยวกับการพัฒนาหมู่บ้านในด้านต่างๆ ทั้งเรื่องการประกอบอาชีพ การสร้างถนนหนทาง การพัฒนาด้านการศึกษา รวบรวมเอาไว้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ เที่ยวกันมาจนเย็นคงต้องหาที่พักสำหรับคืนนี้แล้วค่ะ บนดอยแม่สลองมีที่พักให้เลือกหลากหลายนะคะ แต่คืนนี้แฟรี่เลือกพักในเกสต์เฮาส์เล็กๆ ที่มีการตกแต่งน่ารักน่ารัก แล้วก็มีห้องพักที่สะอาดปลอดภัยหายห่วงค่ะ